เดินทางมาถึงแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับรายการฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก หรือว่า FIFA Club World Cup 2025 ในวันนี้นะครับ ซึ่งได้คู่ชิงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับ เชลซี ทีมดังจากเมืองน้ำหอมประเทศฝรั่งเศส แล้วก็ เจอทีมดัง จากเมืองผู้ดีเชลซีจากเกาะอังกฤษนะครับ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดในเรื่องของ วิเคราะห์วิจารณ์ในเรื่องของการแข่งขันกีฬาก่อนที่จะเริ่มแมตช์จะเริ่มในประมาณอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆนี้แมตช์ก็จะเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้การเดินทางของ 2 ทีมนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปชมการแข่งขันในคืนนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคอกีฬาทุกคนนะครับสำหรับเพื่อนๆเป็นชาวครีเอเตอร์ที่ชอบกีฬานะครับ ก็รับฟังกันได้นะครับ ตอนนี้เรามาดูเส้นทางของ 2 ทีมนี้ก่อนที่จะมาเจอกันนะครับนะว่าผ่านอะไรมาบ้างนะครับสำหรับ 2 ทีมเนี่ยที่จะเจอกันในคืนนี้นะครับ มีความน่าสนใจอยู่2มีความน่าสนใจเหมือนกันก็คือว่า ตลอดทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ก่อนที่จะมาถึงรอบชิงชนะเลิศในวันนี้นะครับ ทั้ง 2 ทีมนี้คือ แพ้มา 1 ครั้ง แล้วก็ชนะมา 5 ครั้งนะครับ นี่คือสถิติที่เหมือนกันที่ผ่านมาในรายการนี้นะครับ เชลซีแพ้ 1 ชนะมา 5 ปารีสแซงต์แชร์แมง แพ้ 1 แล้วก็ชนะมา 5 ครั้งเหมือนกันนะครับ แล้วมาดูสถิติที่ผ่านมาในรายการนี้เฉพาะสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เปิดมาแมตช์แรกเนี่ยก็ชนะแอตเลติโกมาดริด ทีมดังจากสเปนไป 4 ประตูต่อ 0 ไม่น่าเชื่อนะครับ พอมาถึงแมตช์ที่ 2 ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ เจอกับโบตาโฟโก ปรากฏว่าปารีสแซงต์แชร์แมงแพ้โบตาโฟโกไป 1 ประตูต่อ 0 นี่ นะครับ นี่คือในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ แมตช์สุดท้ายนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงสามารถ เอาชนะซีแอตเทิลไป 2 ประตูต่อ 0 นะครับ แล้วก็มาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ มาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยเป็นรอบที่ผมลุ้นมากที่สุดนะฮะปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ย เจอกับอินเตอร์ไมอามี่ก็เป็นไปตามฟอร์มนะครับ อินเตอร์ไมอามี่สู้ไม่ไหวจริงๆครับเกมนี้นะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงอัดอินเตอร์ไมอามี่ไป 4 ประตูต่อ 0 นะครับนะ หลุดมาถึง 8 ทีมสุดท้าย ปารีสมาเจอบาเยิร์นปารีสอัดบาเยิร์นไป 2 ประตูต่อ 0 ชนะบาเยิร์นไป 2 ประตูต่อ 0 นะครับ แล้วก็ มาดู 4 ทีมสุดท้าย เป็นแมตช์ที่แบบทุกคนไม่เชื่อแมตช์นี้ผมเชื่อว่า FC ของ มาดริดในเมืองไทยนี่เยอะกว่าปารีสแน่นอนเลยครับ เป็นแมตช์ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยแหละครับเจอกับเรอัลมาดริดราชันชุดขาวจากสเปนนี่แหละครับ ชนะเรอัลมาดริดไป 4 ประตูต่อ 0 นะครับ โอ้โห เป็นแมตช์ที่ไม่น่าเชื่อนะครับแมตช์นี้นะครับ นี่ก็คือเส้นทางที่จะก้าวสู่แชมป์คือ Road to the Champion ของ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ นี่นะครับ นี่คือ Road to the Champion นะครับของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ตอนนี้ เสร็จแล้วเรามาดู Road to the Champion ของเชลซีมั่งนะครับเชลซีเนี่ยในรอบแบ่งกลุ่มนี้เจอใครมั่งเดี๋ยวไปดูกันนะครับเชลซีเนี่ยนะครับ เชลซีเนี่ยในรอบแบ่งกลุ่มนะครับชนะLAFC นะครับ LAFC ไป2-0นะครับ แล้วมาแพ้ใครครับ มาแพ้ฟลาเมงโกนะครับ1-3เนี่ยนะครับแมตช์ที่2ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ แล้วมาชนะ เอสเปรานไป3-0นะครับ นี่คือในรอบแบ่งกลุ่มนะครับรอบนี้แล้วเข้ามาสู่รอบ16ทีมสุดท้าย เชลซีชนะเบนฟิก้า4-1เลยนะครับไม่น่าเชื่อนะซึ่งผมมองว่าคู่นี้น่าจะสูสีแต่สามารถเอาชนะเบนฟิก้าไป4-1ครับแล้วพอมาถึงรอบ8ทีมสุดท้าย เชลซี เจอพาเมรัสนะครับ สามารถเฉือนชนะพาเมรัสไปใน สกอร์2-1โอ้โหเป็นเกมที่ตื่นเต้นและเร้าใจมากครับเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายนะครับเชลซี เจอฟลูมิเนนเซ่สามารถชนะฟลูมิเนนเซ่ไป2-0โอ้โหไม่น่าเชื่อเกมนี้ก็เลยได้ผ่านเข้ามาชิงชนะเลิศในวันนี้กับปารีสแซงต์แชร์แมงได้นะครับสำหรับเชลซี ตอนนี้มาวิเคราะห์ดูว่าคู่นี้เป็นยังไง โดยทัศนะของ คนทั่วไป ส่วนใหญ่แล้วในทัศนะ ของกูรูทั้งหลายเนี่ยเขาให้ปารีส เป็นต่ออยู่แล้วนะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมก็เชียร์ปารีสตั้งแต่แบบแรกๆมาแล้วว่ารายการนี้ปารีสจะต้องเอาแชมป์ไปกินเอาแชมป์ไปครองแน่ๆเลยเพราะหลุยส์เอริเก้เนี่ยทำทีม ปารีสแซงต์แชร์แมงได้น่ากลัวมากเลยนะครับนะ ก็มาดูสกอร์พรุ่งนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเกมจะเริ่มขึ้นประมาณเหลืออีกเวลาอีกชั่วโมงครึ่งเกมก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับใครๆที่เป็นคอบอลคอกีฬาก็ติดตามได้นะครับคืนนี้แต่สำหรับใครไม่มีเวลาก็รอดูไฮไลท์วันพรุ่งนี้ก็ได้รอลุ้นผล ว่าใครจะได้แชมป์ในรายการนี้ไปครองในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับสำหรับผม ขอเชียร์ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับฟันธงว่าได้แชมป์แน่นอนนะครับเดี๋ยวใครจะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ มาพูดคุยกันต่อนะครับสำหรับ วันนี้ เราเตรียมเนื้อเตรียมตัว ลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะทุกคน ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับโอเคกดไลค์กดแชร์กันมานะครับถ้ามีทัศนะเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับ แฟนเชลซีนะครับประเทศไทยนี่เชื่อว่าเยอะกว่าปารีสแน่นอนนะครับ โอเคนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับทุกคน ขอให้เชียร์กันอย่างมีความสุขนะครับสำหรับคอบอลคอกีฬาและแฟนเชลซีและแฟนปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีพรุ่งนี้เรามาเจอกันโอเคนะครับ